สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องสาวหล่าพา ม่วน <laughs> มาม่วนด้วยหน่อยเร็วๆ วันนี้สาวหล่ามารอพี่จ๋า พี่จ๋ายังไม่เลิกเลย เมื่อแม่ชวนไปเดินทุ่งศรีเมือง สาวหล่าตอบว่า
แม่ยังจะก็
ดังๆไม่ได้ยิน
แม่ยังจะก็อีกเหรอ
โอ้ยเด็กน้อยตามภาษาเนาะมันก็น่ากลัวเนาะมัน หนาหนาวมันก็มืดเร็วด้วย อันตราย วันนี้แม่มาทักทายตอนเลิกเรียนเนาะ ทักทาย ตอนเลิกเรียนผู้ชม เจ้าล่ะลดหุ่นหน่อยนะ <laughs> ลดหุ่นหน่อยนะ ตอนนี้อุบลหนาวแล้วนะคะ ก็ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพ ฝากหน่อยค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง
ว้า
ฝาก ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงหนาวเดี๋ยวก่อนร้อนเดี๋ยวก่อนหนาวนี่อุบลหนาวได้ประมาณกี่วันแล้วคะ2 ถึง 3 วันแล้ว อุบลหนาวแล้ว
น้ำอุ่นกลายเป็นน้ำเย็น
น้ำอุ่นกลายเป็นน้ำเย็นจ้ะ ค่ะสำหรับวันนี้แวะมาทักทายเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ